อืม อืม
นะครับ วันนี้นะครับ
โอ้ย
ผมมี channel ใหม่นะครับ
เฮ้ย
ได้สร้าง channel ใหม่มาหลายอันแล้วล่ะ
เฮ้ย
แต่ยังไม่บอกครับ
อือหือ
Channel นี้นะครับ ชื่อ
เอออาร์ตอย่าลืม คุณตาบอกว่าห้ามให้
FZTV นะครับ หรือก็ Blue Exorcist นะครับ
กินนอนเปียกไม่ใช่หรอ เดี๋ยว
ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรครับ มีแค่ Mask Rider Fourze Meteor เนี่ยครับ
โทษใครโทษใครไม่รู้ด้วย
ใครอยากดูก็เข้ามาดูนะครับ
เดี๋ยวมันก็แห้งคนเดียว
อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
แห้งแต่มันได้กิน อือหือ อดีตพูดอะไร
โอเค
วันนี้คุณพบกับเมเท
พูด
พี่กำลังอัดคลิปอยู่ครับ
โอปะทะกับ โฟเซ่นะครับ
ครับฝากความคิดเห็นนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อว่ากำลังอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ
เมเทโอ
โอเคครับ นี่ครับ ใครอยากได้ก็
ฉันเมเทโอ
โอ้ย
โอ้โห
อัดอย่า